ความรู้สึกของมนุษย์ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมมนุษย์ถึงมีความรู้สึก
มนุษย์เราต่างมีหลากหลายอารมณ์ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ ในปี 1970 นักวิทยาศาสตร์พอล เอ็กแมนได้บอกว่ามนุษย์มี 6 อารมณ์ดังนี้ ความสุข อารมณ์พื้นฐาน ความสุขถือเป็นอารมณ์ที่ทุกคนต้องอยากจะมีที่สุด ได้ถูกนิยามว่าเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่รื่นรมย์ เป็นลักษณะของความพึงพอใจ ปลาบปลื้ม สมหวัง และการอยู่ดีกินดี ต่อมาความเศร้าเป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่มักจะถูกกำหนดให้เป็นสภาวะอารมณ์ชั่วคราว ที่มีลักษณะของความผิดหวัง ความโศกเศร้า ความสิ้นหวัง และความแปรปรวนทางอารมณ์ ความกลัวคืออารมณ์ที่มีบทบาทในการใช้ชีวิต ความกลัวจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณตรึง อัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจเพิ่มขึ้น จิตใจของคุณจะตื่นตัวและร่างกายเตรียมที่จะวิ่งหนี บางสถานการณ์ที่กระตุ้นความกลัวได้ เช่น กีฬาผาดโผนและความตื่นเต้นต่างๆที่ก่อให้เกิดความกลัว ความขยะแขยงเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ของ 6 อารมณ์พื้นฐานที่ได้อธิบายไว้ว่า ความรู้สึกรังเกียจนี้สามารถเกิดขึ้นได้จากสิ่งหลายอย่างรวมถึงรสชาติที่ไม่พึงประสงค์ สายตา หรือกลิ่น นักวิจัยเชื่อว่าอารมณ์เหล่านี้จะถูกพัฒนาไปเป็นกิริยาที่อาจเป็นอันตรายและอาจส่งผลถึงชีวิตได้
ต่อมาความโกรธเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังโดยเฉพาะความรู้สึกของการเป็นศัตรู ถูกก่อกวนและการถูกหักหลัง เช่นเดียวกับการกลัวที่มีบทบาทให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาการต่อสู้หรือหนี อารมณ์นี้มีผลทั้งทางจิตวิทยาและทางกายภาพ ความโกรธที่ไม่มีความควบคุมจะทำให้ยากต่อการใช้ชีวิตและการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ต่อมาความประหลาดใจ มักมาในเวลาแค่เพียงเล็กน้อยเป็นการตอบสนองของร่างกายต่อสิ่งที่ไม่คาดคิด ความประหลาดใจเป็นอีกอารมณ์ที่สามารถกระตุ้นให้สู้หรือหนีได้อีกเช่นกัน ในทางจิตวิทยาทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นล้วนมีประโยชน์ต่อมนุษย์ ไม่มีอารมณ์ไหนที่แย่ที่สุดหรือดีที่สุด เพราะทุกอารมณ์ทำให้เรารู้ว่าเราควรทำหรือไม่ทำสิ่งไหน แล้วเดินหน้าจัดการกับมันต่ออย่างไร